นะครับ นะครับ จะมาให้ ทุกท่านได้เห็นนะครับ ตัวเป็นๆตัวจริงของ นะครับ ที่เรียกกันว่าอิงอ้อยนะครับ นี่ครับ เม็ดในมันข้างในมันนะครับ ที่ชาวบ้านเขาเอาไปหลอกเรา นะครับ ไม่ใช่ความจริงนะครับ นี่ตัวหอย นะครับ ที่ทะเลเขาจะเรียกหอยตาวัวนะครับ นะบางที่เขาก็จะเรียกหอยอย่างหนึ่งนะครับแล้วแต่บางพื้นที่ นะครับ แต่ที่นี่เขาจะเรียกว่าหอยตาวัวนะครับนะครับ มีกันเยอะนะครับนะวันนี้เดี๋ยวผมจะพามากินนี่ ตัวอิ่งอ้อยนะครับ นี่นะครับ หลายๆอย่างนะ นะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ นะครับ เราจะทำการย่างนะครับ บวกกับหอยอีกหลายๆอย่างนะครับ มีเนื้อที่อร่อยนะครับ จะย่างจะต้มนะครับ แล้วก็มาแค่เอาเนื้อไปผัดไปแกงได้นะครับ นี่ครับ นะ เดี๋ยวจะมากินตัวอิงอ้อยด้วยกันนะครับ นะฝากติดตามด้วยนะครับนี่อย่าไปหลงเชื่อนะครับ ถ้ามีพ่อค้ามาหลอกขายแกล้งจับได้เลยนะครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับ เราโดนหลอกมากี่ปีครับนะมาให้รู้เห็นกระจ่างแจ้งกันในวันนี้เลยนะครับ นะครับนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ นี่ครับ ตามันนะครับ นะครับ ตาของมัน มีตัวของมันครับนะ ให้รู้แจ้งแดงแจ๋กันไปเลยนะครับ นะอย่าไปหลงเชื่อนะครับ ต่อไปเราจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์โดยเปล่าประโยชน์นะครับ บูชาเปลือกหอย มันเป็นตาหอยนะครับ ฝาหอย นี่ครับนะสังเกตดูใช่ไหมครับ นะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ อย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปหลงกลไอ้พวกพ่อค้าหัวหมอนะครับ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ผมสวัสดีครับ